สายัง
คันนี้แหละครับท่านผู้ชม
นายสุริยัน
นี่
พฤษปานภาคินพฤษปานนะครับอนุโมทนาด้วย
3989 ครับ คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคันใหม่ของ
ลา
ดูทะเบียน
คุณชลีนะครับแล้วก็
เป็นรถตู้คันใหม่ของหลวงปู่นะครับ
นาย
นี่ รวยรวยล้านล้านมันหามันทำมันทาน รถคันใหม่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นรถป้ายแดง เป็นรถตู้
ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
บริจาคกระเบื้องมาด้วยนะกระเบื้อง 500 กล่องนะครับพร้อมเหรียญที่ระลึกนะครับ
วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ครับ
900 เหรียญนะครับ
ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
คุณจักรภพนะครับอรุณีนะครับ
ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้ออกมารับลูกศิษย์แล้วก็
คำสัตย์
รับถวายผ้าไตรให้พรเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ ร่วมบุญมาจากลพบุรีนะครับ
ลูกศิษย์ที่มาจองคิวเข้ากราบหลวงปู่ก็กำลังจะเข้ากราบนมัสการหลวงปู่นะครับ
1,200 บาทนะครับ คุณทิพย์
ส่วนทางนี้ก็จะมีงานพิธีพุทธาภิเษก
ยาภา นะครับ ไตรสมบัติคุณประดิษฐ์ ไตรสมบัตินะครับครอบครัวไตรสมบัติ 600 บาทนะครับ
เหรียญรุ่นรวยไม่เลิกนะครับของ สถานีตำรวจวังทองหลางนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ
นาย
ครบรอบ 30 ปีนะครับวาระครบรอบ
ณ ฤ
30 ปี
บวร นะครับพิรมพัฒน์
สถานีตำรวจ
นะครับ
วังทองหลางนะครับ
นางสาว
นี่นะครับท่านผู้ชม
จรีพรจุรีพร
ทางนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่ง FC หลาย
ศักดิ์
ๆ ท่านอยากจะเห็น
สุริยานะครับพร้อมครอบครัวร่วมบุญกับหลวงปู่440 บาท
รถ คันใหม่ของหลวงปู่นะครับ ซึ่งเป็นรถตู้ป้ายแดง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับท่านผู้ชม
นาง พฤกษา นะครับ
เป็นรถตู้ป้ายแดง
ราชตาโลนะครับนาย
ที่ว่าเป็นรถ
โยเซ
หลวงปู่นะครับเนี่ย
ราชตาโล
ใช่คันจอดอยู่นี่ไหม เดี๋ยวเราไปดูก่อน
นะครับเด็กหญิง
นี่นะน่าจะเป็นคันนี้แหละนะครับท่านผู้ชม
เปาลีนารัตโลนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่มา
นี่คันนี้แหละ นี่ ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นางสาวศิริรัตน์นะครับเชียงวง
คันนี้แหละครับท่านผู้ชม
นายสุริยันพฤษปานนะครับเด็กชายภาคินพฤษปานนะครับอนุโมทนาด้วย
นี่ 3989 ครับ คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคันใหม่ของหลวงปู่ที่ ใช้เดินทางหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
คุณ นงลักษณ์นะครับประทุม
เป็นรถตู้
นะครับแล้วก็ คุณ กรองนะครับ พระลา
ดูทะเบียน
คุณชลีนะครับแล้วก็
เป็นรถตู้คันใหม่ของหลวงปู่นะครับ
นายอรุณ อาริภา สุดาหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วตอนที่หลวงปู่ลงกรุงเทพ
กอง คุณสตรีนะครับอันนี้อ่านผิดขออภัยด้วย
น่าจะใช้รถคันนี้นะครับท่านผู้ชม
นะครับคุณจิตดา
ในการเดินทางลงไปที่กรุงเทพนะครับเพราะว่า
คุณ วราวุธนะครับ
วันที่ผมมาผมยังเห็นรถอีกคันหนึ่งที่หลวงปู่นั่งประจำ
แทนสีโชค นะครับ
จอดอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับวันนั้น
นางสาวสุ กรียานะครับ
อันนี้คือรถ ตู้คันใหม่ของหลวงปู่นะครับ
กล่าวมาจากอุบลราชธานีนะครับพร้อมครอบครัว 1,100 บาทนะครับ แล้วก็นงนุชนะครับโพอินนะครับพร้อมครอบครัวจากสิงคโปร์นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
รวยรวยล้านล้านมันหามันทำมันทาน
ผู้ต่อไปนะครับเป็นสำนักงานเขตช่วยกันสามวัน
รถคันใหม่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเป็นรถป้ายแดงเป็นรถตู้
ขอกรสิทธิ์คุณโยมดร
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม
วิภาสายรัตน์นะครับวันนี้ พระอีกท่านนะครับขอโทษนะครับ นายกมูลนิธินะครับกองทุนไทยนะครับสาขากาฬสินธุ์3ท่าน
เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นนะครับท่านผู้ชม
นะครับนายสมคิดสิทธิพงศ์นะครับประธานมูลนิธิกองทุนไทยนะครับสาขากาฬสินธุ์
ญาติธรรมกำลังเข้ากราบนมัสการหลวงปู่
นายสมศักดิ์
ศิลาสิริจันโทอยู่นะครับ
สมพงศ์นะครับแล้วก็นาย กิติศักดิ์
วันนี้คนก็มาเยอะมากเพราะว่าหลวงปู่ช่วงนี้ก็คือติดกิจนิมนต์ไปข้างนอกค่อนข้างบ่อยนะครับ
เกียรติศักดิ์นะครับ รัตนะหรือเปล่านะครับ
เมื่อวานนี้ก็ที่
พี่ก็เขียนไปนิดนึงก็ขออภัยเด้อนะครับ
วัดท่าสะแบง
ก็ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
วันนี้หลวงปู่อยู่นะครับ
คุณ
นี่ครับตอนนี้ผู้ที่ ได้ จองคิวขอเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ก็ได้เข้าไปกราบกัน
นวรวรรณหรือเปล่านะครับเขียนอาจจะตกไปนะครับนวรวรรณ อัจ
เกือบหมดทุกคณะแล้วนะครับ
จีระ วินยูนะครับพร้อมครอบครัว 2,000 บาทนะครับก็
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นญาติธรรมที่เดินทางมาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยอ่านที่ถูกขออภัยเด้อ
ที่ ไม่ได้มีการจอง
นะครับ เพราะว่า
คิวไว้ล่วงหน้าก็จะรอเข้ากราบนมัสการหลวงปู่
อ่านตามเขียนตกไปก็มีนะครับ
ต่อจากคณะที่ได้
เรียนเชิญนะครับวันนี้นะครับคณะ
ขอคิวเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ไว้นะครับ
กอรมน นะครับจาก กาฬสินธุ์ก็หลายภาคส่วนนะเข้ากราบสักการะนะครับ
ยะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้กอรมนนะครับช่วยเหลือประชาชนตอนนี้เทวดาเริ่มจะเปิดพัดลมเกียร์3มาแล้ว ก็เลยต้อง รีบนิดนึง <laughs> นะ
วันนี้ลมแรงนะครับ หลวงปู่ก็จะเข้าพักเร็วขึ้นเพราะว่า
เปิดช่วยแม่เขาลุกหน่อย
หลวงปู่จะปวดตานะครับ เพราะว่ากระแสลมแรงมากนะครับท่านผู้ชม
สาวๆก็อย่างนี้แหละแม่เออลุกยากนิดนึง มันเป็นไร